เธอคือเทวดาเทวดา
โอ้คุณดี้ครับคุณดี้ครับอย่ากดครับอย่ากดโอ้โหนี่คุณจะบ้าไปแล้วแหละครับนี่คุณเป็นคู่หมั้นคุณพลอยใสนะครับ
อ้าวก็คุณพูดเองไม่ใช่เหรอว่าผมจะแต่งงานกับพลอยใสเพราะว่าบังหน้า
โอ้
รู้มากจริงๆเลยนะ
โอ้โห โอ้ยเรียกใครมาช่วยหน่อยสิท่านเทวดา
พูดถึงเทวดาแสดงว่าอยากขึ้นสวรรค์ใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้น
หิมะอยากขึ้นสวรรค์ เรื่องอะไรจะเรียกคนมาช่วยตอนนี้นะเพราะว่ากำลังเข้าได้เข้าเข็มกันอยู่เลย
โอ้โห นี่นี่ เรื่องคุณพลอยใสนะไม่กลัวยังไงเฮ้ย
พลอยใสเออกลัวกลัวถ้างั้นเรียกพลอยใสมาให้เห็นเองกับตาเลยดีกว่าเนอะ
ฮะโอ้โห นี่อันนี้ก็ตื้อไม่เลิกเลยโอ้โหไปห่างๆสิโอ้โหพูดไม่รู้เรื่องยังไงเฮ้ยพูดเรื่องนี้ผมบ้าหูสักทีไหมเนี่ยฮะ
คุณพี่มะ ทำอะไรอะคะ
ก็ ก็จะบ้องหูเอออุ้ยเออ
อุ้ยแต่อุ้ยตาย ไปเก็บลูกบอลแป๊บเดียวจะเล่นหุบเขาล้วงรักกันแล้วเหรอ
เออ คือคือเออ
ประกาศน้ำยาหน้าเด้งมาแล้ว
โอ้โห ทำยังกับให้ฟรี
อุ้ยน้ำยาหน้าเด้งรถใหม่มาแล้วเหรอไหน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  โอ้ย หมดแล้ว
แฟนคลับน้ำยาหน้าเด้งยังขาดไปอีกคนนี่นะ
เฮ้ย ได้ได้ได้น้ำยาน้ำยาน้ำยาแดงเหมาเลยฉันเหมาฉันเหมาเอง
เองเอากล่องไปแล้วกัน
มาเลย ไหนในน้ำยาจากยุโรปอ่ะ
จากยุโรปหมดแล้วมึงรอไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะกำลังสั่งมาจากอิรักเว้ย
ระหว่างนี้คงต้องไปถ้ำกระบอกก่อนมั้ง
ฉันถามว่าทำอะไรกัน
จู่ๆคุณพีมาก็มาตกมันใส่ผมอะ
โอ้ย
อู้คดีพลิก
โอ้ ไม่ต้องมาพูดเลยนายอ่ะหาทางช่วยกันเดี๋ยวนี้เลย ช่วยหน่อยสิ
คืออย่างนี้ครับ ผมกล่าวไว้แล้วพวกคุณมันแปลกๆตั้งแต่วันแรกแล้ว
โอ้ คดีถึงศาลฎีกาแน่
ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่เคยชอบผู้ชาย
โอ้มีให้การซัดทอดด้วย
ชิชะมาเซลอนมะน้ำมะในมะบอกมะเกลียดตุ๊ดไงแล้วไม่มะเป็นซะเองอ่ะโอ้โหน้องเพชรรับไม่ได้
คือ เฮ้ย คือเขาไม่ได้เป็นเข้าใจไหมเขาเนี่ยผู้ชายทั้งแท่งเลยและไอ้ที่เขาทำไปเนี่ยคือจะใส่ร้ายแอนดี้ไม่อยากให้คุณพลอยใสเนี่ยรับมั่นของแอนดี้เข้าใจป่ะ
โอ้พีม้านะพีม้าทำไมนายเป็นคนร้ายกาจอย่างเงี้ยฮะ
นี่นายก็ด้วยเหมือนกันแหละเกี่ยวด้วยเหมือนกันดูออกเรียนมา
เห็นไหม ทุกอย่างมันก็ตรงกับที่ผมคิดไว้
คิดอะไร
กับใคร
ไม่ใช่เขาแน่
ว้ายแต่บ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอดจอด แกจะกินน้ำไปผสมกับน้ำยาหน้าเด้งไม่ได้นะเว้ย
ก็ ก็ฉันหิวอ่ะ
หิวกว่าหน้าเหี่ยวแกจะเอาอะไรวะ
กินน้ำร้อนน้ำไม่เหี่ยวหรอกแต่พอง
อดทนหน่อยนะจอร์จเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ แต่ว่า ไม่ได้กินน้ำยาหน้าเด้งมาหลายวัน หน้าฉันเหี่ยวมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ จอร์จทำใจรับกับมันไม่ได้ที่จะกลับไปหน้าเหี่ยวจอร์จไม่อยากแก่เหมือนพี่เพชร
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเรียกไอ้เพชรมาฟังเลย จะกินหรือไม่กินนี่หน้าไม่ได้ต่างกันเลย
อย่างน้อยอ่ะ ขอให้ฉันได้กินสักหยดก่อนตายอ่ะแค่เนี้ยฉันก็พอใจแล้ว
เออจะไปกันใหญ่แล้ว เอาก็ได้สงเคราะห์ให้ก็ได้ก่อนตายเอา
จอร์จ แกเห็นอะไรนั่นหรือเปล่าวะ
อืมขวดเป๊ปซี่ไง
ไม่ใช่ ข้างๆขวดเป๊ปซี่อะ
ก็แก้วเป๊ปซี่ไง
ไม่ใช่ ข้างๆแก้วเป๊ปซี่ฮะ
ก็ขวดเป๊ปซี่อ่ะ
โอ้ ช่างแกเหอะฉันไม่แบ่งแกแล้ว
เฮ้ย น้ำยาหน้าเด้ง เฮ้ยน้ำยาหน้าเด้ง
ฉันเห็นก่อน
เฮ้ยสำรวม ขอฉันนะแกแก่แล้วแกไม่ทันหรอก
ฉันเห็นก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพ่อ น้ำยาวิเศษ เฮ้ย เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ นี่มาอะไรอ่ะ
ก็ขวดเปล่าไงนี่แก ข้างจนเพี้ยนไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ฉันหมายถึงส่วนประกอบสำคัญน่ะ เฮ้ยมันคุ้นๆน่ะ เฮ้ย สำรวม แกไปหาดิกชันนารีมาเร็ว
โกตันเก็บไว้ในตู้หลังร้านน่ะ
เออเออได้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 รอเดี๋ยว
Water
คงเข้าใจกันสักทีนะ
Rain water
ตกลง เป็นใครกันแน่
อ้าวฉันก็เป็นพี่แกไง
ไม่ได้ถามพี่
ผมก็แอนดี้ลูกป้าหมายว่าที่คู่มั่นคุณไง
ไม่เชื่อเอาความจริงมา
อ่ะ บอกความจริงก็ได้ ผม ร้อยเอกแอนดี้ปลอมตัวมาครับ
ตำรวจปลอมตัวมา
สวัสดีครับ
พี่อย่างเงี้ยดันเชื่อ ผมก็แอนดี้ลูกป้าหมายไง
อ้าว แล้วทำไมต้องแกล้งเป็นตุ๊ดด้วยอ่ะ
อ้าว ผมก็อยากจะรู้ไง ว่าพวกคุณคิดกับผมยังไง ผมก็อยากจะรู้ว่าคุณจะคิดกับว่าที่คู่หมั้นของคุณว่าเขาเป็นตุ๊ดเนี่ยคุณจะคิดยังไงจริงๆแล้ว ผมก็ติดนิสัยนะ ชอบวิเคราะห์จิตใจคนคือจบมาทางด้านจิตวิทยา
อ๋อเป็นพวกจิตเภท
จิตแพทย์
นั่นแหละ
เชื่อไหมล่ะ
ไม่เชื่อ
ผมว่าจะไม่แล้วนะอ้าวความจริงเลยนะ ผมคือนักสืบเชอร์ล็อกโฮมปลอมตัวมาครับ
เชอร์ล็อกโฮมปลอมตัวมาโอ้โหคอลเลคชันเนี่ยชอบมากเลย
บ้ากันหรือเปล่าเนี่ยพี่หน้าพวกคุณถึงคิดเป็นตุเป็นตะว่าผมแอปแมนน่ะ
อ้าว แล้ว คุณ แมนจริงๆก็เปล่าอ่ะ
พิสูจน์ไหม
ผมว่าไม่ได้พิสูจน์หรอก
จะโดนต่อยซะก่อนนะเซ
เออน้องแอนดี้ครับแต่ว่าเออว่างนักหรือไงครับถึงได้มาทำอย่างนี้ที่นี่
ผมเองก็อยากจะรู้ว่าพี่ชายว่าที่คู่หมั้นของผมกับว่าที่คู่หมั้นของผมอะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคน หูเบา ไร้สติปัญญาคิดอะไรตื้นๆมองคนแต่เพียงภายนอก
อุ้ย เขาโดนด่าล่ะไม่น่าไปถามเลย
แล้วใครใช้ให้พวกคุณจับผิดผมตั้งแต่แรกฮะแถมยังยัดข้อหาเป็นชายไม่เต็มร้อยด้วย คุณน่ะ ก็เชื่ออะไรโง่ๆบ้าๆไม่เข้าท่าเลย ผมจะบอกให้นะ ว่าคุณไม่เหมาะสมเป็นคู่หมั้นของผมหรอก
โอ้
ในตอนนี้ แล้วถ้าคุณอยากแต่งงานกับผมจริงๆอ่ะไปพัฒนาตัวเองมา แล้ววันหนึ่งถ้าคุณดีพอ บางทีผมอาจจะเลือกคุณก็ได้
โอ้โห แรง
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา